สวัสดีค่ะ พี่น้องสุคน มื้อนี้หวานก็พามาเฮ็ดขันดอกไม้เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิไปไหว้พระมื้อนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อจะได้เห็นคลิป ห้าคู่เด้อค่ะ มีเทียน สี่กับยายสิมนำเด้อค่ะ อันนี้หิ้งพระใหญ่ อันนี้ก็คือหิ้งพระหน้าห้องหวาน ก็ต้องทำทุกพระนะคะ อันนี้ก็คือไหว้ปู่ ปู่กับย่านะคะ ไหว้พญานาคนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบักเบงนะคะพี่น้อง ก็คือพานไหว้พระนะคะ ก็สิเฮ็ดสามคู่ ก็คือที่หวานบอกหั้นแหละค่ะ ว่ามีของหิ้งพระใหญ่ก็ต้องคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็หิ้งพระหน้าห้องหวานอีกก็ต้องเป็นคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ของปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา แล้วก็ปู่อนันตนาคราชก็ต้องอีกคู่หนึ่งคือกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หวานก็จะขอขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องมารับชมนะคะ เดี๋ยวหวานขอไปเฮ็ดกิจให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น ค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ ค่อยมาพบกันใหม่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวหวานก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับชม ดีค่ะ บ๊ายบาย รับอนุโมทนา รับบุญนำกันเด้อจ้า